안녕 겨우 이 한마디를 조금 뒤로 난 멈춰서요.
อันยองทุกคน เซินสมาชิกอีกหนึ่งคนของวง EXO กำลังจะเป็นสมาชิกคนต่อไปของวงที่จะได้รายงานตัวเข้ากรมรับใช้ชาติในเร็วๆนี้ ซึ่งในช่วงเช้าของวันที่ 16 ตุลาคม เจ้าตัวได้เขียนจดหมายประกาศเรื่องนี้ให้แฟนๆ ได้รับทราบ ผ่านจดหมายด้วยตัวเอง โดยเขามีกำหนดที่จะต้องรายงานตัวในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งในเนื้อหาจดหมายของเฉินได้ระบุไว้ว่า สวัสดีครับ เฉินนะครับ ทุกคนสบายดีกันไหม และเหตุผลที่ผมเขียนจดหมายนี้ถึงทุกคนในวันนี้ เป็นเพราะว่าผมอยากจะบอกเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารของผม ที่จะมีขึ้นในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ ผมจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่พร้อมกับการดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี เพื่อที่จะได้กลับมาทักทายทุกคนด้วยภาพลักษณะที่ดีกว่าเดิม ฉะนั้นผมหวังว่าทุกคนจะยังคงงดงามและมีสุขภาพที่แข็งแรง เหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกขอบคุณและรักทุกคนเสมอครับ และซึ่งในเวลาต่อมาทาง SM Entertainment ก็ได้ออกมายืนยันการเตรียมตัวเข้ารับใช้ชาติของเฉินว่าเป็นความจริง ซึ่งเฉิน EXO จะเข้ารายงานตัวในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ และจะเป็นสมาชิกคนที่ 4 ของวง EXO ที่จะปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติหลังจากที่ซิ่วหมิง ดีโอ และซูโฮตามลำดับ และก่อนที่จะถึงกำหนดวันรายงานตัว เฉินเพิ่งปล่อยผลงานล่าสุดกับดิจิทัลซิงเกิล Hello ออกมาเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม
차마 닿지 못했던 그대 안녕하기를 잘 지내고 있기를 바라고 또 바라요.
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ